เขาชื่อ ต้น เด็กผู้ชายธรรมดาที่โตมาในบ้านไม้หลังเล็ก อยู่ในซอยแคบๆ ที่ฝนตกทีไรน้ำก็ท่วม พ่อเขาเป็นคนขับรถส่งของ แม่ขายข้าวแกงหน้าบ้าน รายได้รวมกันยังไม่ถึงหมื่น แต่สิ่งที่มีมากกว่าความจน คือเสียงทะเลาะเรื่องเงิน เขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมกระดาษสีๆที่เรียกว่าเงิน ถึงทำให้คนที่รักกันต้องร้องไห้ เขาจำได้แม่น คืนหนึ่ง แม่บอกพ่อว่า เหลือเงินแค่100เดียว พ่อเงียบ นั่งมองธนบัตรในมือ แล้วพูดว่า ไม่ใช่เงินมันน้อย แต่เราไม่เคยเรียนรู้จะใช้มันต่างหาก ตอนนั้นต้นยังเด็ก เขาไม่เข้าใจ จนวันหนึ่ง โตขึ้น เขาได้รู้ว่าพ่อพูดถูกทุกคำ เมื่อเข้าม.ปลาย เขาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟ วันละ100กว่า ได้เดือนละ5,000เขาซื้อเสื้อผ้าใหม่ โทรศัพท์ใหม่ พอเงินหมดก็รอสิ้นเดือน เขาคิดว่า เดี๋ยวทำงานมากกว่านี้ก็คงมีเหลือ แต่ยิ่งได้เงินมากขึ้น กลับยิ่งเหลือน้อยลง จนวันหนึ่ง มีลุงแก่ๆมาซื้อกาแฟ ลุงถามว่า หนูมีเก็บไว้บ้างไหม เขาหัวเราะ ยังครับ เงินมันไม่พอใช้ ลุงยิ้มแล้วพูดช้าๆ เงินมันไม่มีวันพอใช้ ถ้าไม่รู้จักใช้ให้พอ ประโยคเดียวที่เปลี่ยนชีวิต หลังจากนั้นเขาเริ่มเก็บวันละ 50 บาท ผ่านไป1 ปีได้10,000ไม่ใช่เพราะรายได้เพิ่ม แต่เพราะเขาเริ่มเข้าใจเงิน มันไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่มันคือวินัย
หลังเรียนจบเขาเข้ามาทำงานในเมือง เงินเดือนแรก 12,000 บาท เขารู้สึกภูมิใจเหมือนคนมีคุณค่า แต่พออยู่ไปเขาเริ่มเห็นความจริง เพื่อนร่วมงานบางคนใช้เงินเดือนละหลายหมื่น กินหรูแต่งตัวแพง ดูเหมือนมีชีวิตดี แต่เขาเห็นอีกด้านหนึ่ง ตอนเงินหมดก่อนสิ้นเดือน ตอนต้องยืมกันใช้ เขาเริ่มคิดว่า รวยจริง ๆ คืออะไรกันแน่ วันหนึ่ง เขาเจอบอส รุ่นพี่ในออฟฟิศที่ดูรวย ดูเท่ ดูมีทุกอย่าง แต่เย็นวันนั้น เขาเห็นบอสคุยโทรศัพท์เสียงสั่น บัตรเครดิตโดนระงับ7ใบ คืนนั้นต้นกลับไปนั่งคิด แล้วพูดในใจว่า บางคนดูเหมือนรวย แต่จริงๆ เป็นหนี้ที่แพงที่สุดในชีวิต หนี้จากการอยากให้คนอื่นมองว่ารวย ผ่านไป2 ปี เขาเริ่มศึกษาเรื่องการเงินจริงจัง ดูคลิป อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เขาพบว่าคนที่มีเงินเยอะไม่ใช่เพราะหาเก่ง แต่เพราะจัดการเงินเก่งกว่า เขาเริ่มใช้สูตรง่ายๆ ที่ลุงเคยพูดไว้ 70%ใช้ 20%เก็บ 10%ลงทุน ไม่ต้องรวยก่อนค่อยเริ่ม เริ่มก่อนแล้วค่อยรวย เพื่อนบางคนหัวเราะ บอกว่าเก็บวันละนิดมันได้อะไร แต่เขารู้ว่าการเงินที่มั่นคงไม่ได้มาจากเงินก้อน แต่มาจากนิสัยก้อนเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ตอนอายุ 28 เขาซื้อบ้านหลังเล็กๆ ด้วยเงินดาวน์ที่เก็บมา 6 ปี ไม่มีใครรู้ว่า ตลอดหลายปีเขาไม่เที่ยวไม่ซื้อของหรู เพราะเขาเลือกที่จะอดตอนนี้เพื่อสบายในอนาคต วันโอนบ้าน เขายืนมองกุญแจอยู่ในมือ แล้วพูดเบาๆว่า นี่แหละ ผลลัพธ์ของการไม่ตามใคร
วันหนึ่ง แม่เขาป่วย ค่ารักษาเกือบ50,000ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงสิ้นหวัง แต่ครั้งนี้เขาใช้เงินเก็บจ่ายได้เลย แม่ยิ้ม จับมือเขา แล้วพูดว่า แม่ดีใจนะ ที่ลูกไม่ได้แค่หาเงิน แต่รู้จักใช้มัน ต้นน้ำตาคลอ พอเขารู้แล้วว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ซื้อความสบายใจได้ หลายปีต่อมา เขาเริ่มลงทุนจริงจัง ศึกษาหุ้น กองทุน ดอกเบี้ยทบต้น เขาเคยขาดทุน เคยพลาด แต่ไม่เลิก เพราะเข้าใจว่ากำไรที่แท้จริง มักมาหลังจากบทเรียนที่แพงที่สุด เขารู้จักคำว่าเวลา ว่าเงินที่โตจริงไม่ต้องรีบ เพราะดอกเบี้ยทบต้นต้องใช้ความอดทนมากกว่าความฉลาด ตอนอายุ 35 เขามีเงินก้อนแรกที่เรียกว่าอิสระ ไม่ต้องพึ่งเงินเดือน ไม่กลัวตกงาน วันหนึ่ง เขาเดินกลับบ้านตอนฝนตก ผ่านร้านกาแฟที่เคยทำงาน เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเก็บโต๊ะ ต้นเข้าไปยื่นแบงค์ร้อยให้ แล้วถามว่า เก็บเงินไว้บ้างไหม เด็กคนนั้นหัวเราะ ยังครับพี่ เงินมันไม่พอใช้ เขายิ้ม มันไม่มีวันพอหรอก ถ้ายังไม่รู้จักใช้ให้พอ เด็กเงียบไป เหมือนที่เขาเคยเงียบวันนั้น คืนนั้น เขากลับถึงบ้าน เปิดสมุดเล่มเก่าที่เขาจดไว้ตั้งแต่เริ่มทำงาน ข้างในมีประโยคสั้นๆ ที่เขาเขียนไว้ตอนอายุ 18 อย่าใช้เงินเพื่อให้คนอื่นชอบเรา ใช้เงินเพื่อให้เราไม่ต้องขอใคร เขานั่งมองมันนาน ก่อนจะยิ้มเบาๆ และปิดสมุด เขาเข้าใจแล้วว่า ความรวยจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชี แต่มันอยู่ที่ใจที่ไม่ต้องกลัววันที่ไม่มี เพราะคนที่เข้าใจเงิน จะไม่มีวันจนอีกเลย ต่อให้เริ่มจากศูนย์ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมืองที่เต็มไปด้วยคนวิ่งไล่หาเงิน และเขาก็พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่ต้องวิ่งอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันเข้าใจเกมนี้แล้ว และเขาก็เงียบเหมือนเดิม